สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะครับผมนฤทธิ์วิยกุลครับวันนี้ก็คงต้องทำหน้าที่คนเดียวนะครับเนื่องจากทีมงานก็แยกย้ายกันไป ติดตามทำรายงานมานำเสนอในรายการนะครับวันนี้ขอเริ่มแรกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับนายเจษฎากตเวทินกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสครับรัฐแคลิฟอร์เนียได้นำนายสุทธิชัยวีรกุลสุนทรประธานสภากรุงเทพมหานครและนางสาวอุไรอนันตศิลป์นะครับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครพร้อมคณะเข้าเยี่ยมกระชับความสัมพันธ์กับนายทอมลาบองนะครับรองประธานสภาเทศบาลนครลอสแอนเจลิสสานต่อการ สานสัมพันธ์เมืองมิตรภาพนะครับระหว่างสภากรุงเทพมหานครกับสภาเทศบาลนครลอสแอนเจลิสนะครับนายทอมลาบองได้ให้การต้อนรับอย่างสมเกียรตินะครับนำชมสถานที่ทำงานของสมาชิกสภาเทศบาลนะครับนครลอสแอนเจลิสชมพิพิธภัณฑ์ของสภานำไปตีระฆังเมืองมิตรภาพบนยอดตึกของอาคารสภานะครับก่อนจะจัดพิธีต้อนรับที่ห้องประชุมสภาเทศบาลนครลอสแอนเจลิสนะครับและมอบเกียรติบัตร กระชับความสัมพันธ์ให้ด้วยนะครับต่อไปเป็นสาระที่2นะครับไปที่ประเทศออสเตรเลียนะครับคุณณัฐพันธ์ตรีเมฆนะครับรายงานมาครับนายมาริศเสงี่ยมพงศ์เอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์รานะครับพร้อมด้วยนาวาเอก สุขสมนะครับสุขเกษมนะครับผู้ช่วยทูตทหารอากาศได้เข้าพบศาสตราจารย์โจชิคาโร่นะครับรองประธานโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษานานาชาติของมหาวิทยาลัย โวลองกองนะครับรัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับและคณะผู้บริหารเพื่อหารือเกี่ยวกับโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาระหว่างสถาบันการศึกษาในประเทศไทยกับ มหาวิทยาลัยโวลองกองนะครับรวมทั้งการส่งเสริมความร่วมมือทางการศึกษาด้วยครับ นั่นก็เป็นสาระช่วงแรกนะครับช่วงต่อไปพบกับคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ประเทศเบลเยียมค่ะและวันนี้นะคะเป็นโอกาสอันดีนะคะได้มารู้จักกับเจ้าของร้านอาหารไทยนะคะซึ่งเป็นคิดว่าเป็นร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยนะคะเพราะว่าร้านใหญ่มากค่ะสวัสดีค่ะคุณสมบัติค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณพี่สุรัญญาค่ะค่ะพี่เปิดที่นี่มากี่ปีแล้วนะคะ
นับปีนี้ได้คือ21ปีแล้วครับ
ค่ะแล้วแบบว่ามีไอเดียจากตรงไหนอะคะถึงมาเปิดที่นี่อะค่ะมีมาทำงานอยู่ที่นี่ก่อนใช่ไหมคะ
ครับผมเริ่มทำงานที่นี่ที่เป็นประเทศเบลเยียมก็เป็นลูกจ้างอยู่ในสถานทูตนะครับ
ค่ะ
เราพอออกจากสถานทูตมาก็ เริ่มมีความคิดที่ว่าจะรักษาวัฒนธรรมไทย
อืม
เผยแพร่วัฒนธรรมไทยทางด้านอาหารให้กับคนต่างชาติได้รับรู้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยเริ่มตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนะฮะไทยเฮาส์นี่เปิดมาก่อนในช่วงนั้นผมยังทำงานอยู่เหมือนกัน นะครับ
อืมค่ะ
ก็รวมแล้วเวลานี้เรามี กิจการอยู่ทั้งหมดก็คือร้านอาหาร
ค่ะ
นะครับ ซูเปอร์มาร์เก็ต
ค่ะ
แล้วก็ฟาสต์ฟู้ดก็คือข้าวราดแกงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ท้ายสุดล่าสุดก็คือสอนทำอาหารเป็นเวิร์กช็อปนะครับ
อืม
ซึ่งได้รับความสนใจจาก
อืมค่ะ
คนเบลเยียมเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะนักศึกษาครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณคุณสมบัตินะคะขอบพระคุณค่ะคุณสุรัญญาสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ในมหาวิทยาลัยต่างๆนั้นมีความรู้หลากหลายสาขาวิชามาก ความรู้ต่างๆสอนให้เรารู้เรื่องนอกตัวบ้าง รู้เรื่องในตัวบ้าง รู้เรื่องใกล้ตัวบ้าง แต่บางครั้งเราหลงลืมความรู้ชนิดหนึ่ง ซึ่งต่อให้เราเก่งแค่ไหนก็ตาม ถ้าไม่มีความรู้ชนิดนี้ บางครั้งก็ยากจะประสบความสำเร็จ ความรู้ที่ว่านี้ก็คือการรู้กาลเทศะ คำว่ารู้กาลเทศะมาจากสองเรื่อง รู้กาละคือรู้จังหวะ รู้เวลา ว่าเวลาไหนควรทำอะไร หรือไม่ควรทำอะไร รู้เทศะคือรู้สถานที่ รู้สังคม ว่าในสถานที่เช่นนี้ ในสมาคมเช่นนี้ ในสถานการณ์เช่นนี้ เราจะวางเนื้อวางตัวอย่างไร ใครก็ตามรู้กาละ ใครก็ตามรู้เทศะ จะสามารถจัดวางตนอย่างเหมาะสมในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services.
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย CP โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ท่านผู้ชมครับช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศในวันนี้นะครับผมยังอยู่กับคุณประพันธ์สามพายวรกิจนะครับท่านเป็นเลขานุการเอกประจำสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงนิวเดลีประเทศอินเดียครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อคราวที่แล้วเราคุยกันในค้างกันในเรื่องของนักเรียนไทยนะครับแล้วก็ ส่งไปเรียนกันในประเทศอินเดียเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะที่เมืองแถวบังกะลออะไรเนี่ยซึ่งเป็นเมืองหรือที่เรียกว่าซิลิคอนวัลเลย์ของอินเดีย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ คนที่ไปเรียนเนี่ยก็จะได้รับความรู้มากมายโดยเฉพาะเรื่องของภาษาอังกฤษแล้วก็เทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยมีเรื่องไหนอีกครับที่อยากจะ
ครับคือนอกจากนักเรียนในระดับประถมศึกษาหรือมัธยมศึกษาที่ได้ไปเรียนที่อินเดียแล้วนะฮะยังมีอีกกลุ่มคนไทยกลุ่มหนึ่งที่ไปเรียนที่อินเดียค่อนข้างเยอะก็คือนักศึกษาระดับอุดมศึกษาตั้งแต่ปริญญาตรีถึงปริญญาเอกเป็นต้นไปนะเพราะว่าจริงๆแล้วอินเดียเขาก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านไอทีเองนะฮะหรือว่า
ครับ ฮะ ครับ อือฮึ อืม
ในแง่ของการเป็นต้นกำเนิดของพระพุทธศาสนา
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีสถาบันที่สอนโดยเฉพาะเรื่องนี้นะฮะ
อือฮึ
ก็โดยตรงเพราะว่าเป็นต้นกำเนิด แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองเพราะว่าอินเดียเป็นประเทศที่มีความเป็นประชาธิปไตยสูงมากนะฮะแล้วก็เขาค่อนข้างจะภาคภูมิใจในความเป็นประเทศ
อืม
ประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ
ครับ
เขาเพราะฉะนั้นทำให้มีนักศึกษาไทยจำนวนมากเลยทีเดียวที่ไปศึกษาเลือกไปศึกษาที่นั่นนะฮะ
ไปเรียนอินเดีย ครับ
เหตุผลก็คือข้อที่หนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่านะครับแล้วก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษด้วยในการเล่าเรียนนะฮะ
ครับ อืม ฮะ
แล้วก็ ยังมีนอกจากนี้ยังมีนักศึกษาไทยมุสลิมนะครับซึ่งอันนี้หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบคือปัจจุบัน
ครับ
มีคนไทยมุสลิมไปศึกษาอยู่ที่อินเดีย
ครับ
น่าจะประมาณ300คนนะครับ
ก็แปลกดีทำไมที่ไม่ไปในประเทศที่เป็นมุสลิม
ก็ ใช่ก็คือ
อืม
อินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะฮะคือประชากรส่วนใหญ่เขาเป็นนับถือศาสนาฮินดูประมาณ
ครับ ครับ
80% แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ
ครับ อือฮึ
ก็มีชาวมุสลิมเนี่ย ค่อนข้างมากเหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิดประมาณ
อือฮึ
15ถึง 20% ก็
อาจจะมากกว่าพุทธด้วยซ้ำ <chuckles>
ถ้านับแล้วเนี่ยก็คือจำนวนเพราะประชากรเขามี 1,200 ล้านนะฮะนับแล้วก็ประมาณ200ล้านคน
ครับ ครับ
ที่เป็นมุสลิมซึ่งแทบจะเท่าประเทศอินโดนีเซียที่มีประชากร
โอ้โฮ
<laughs> มุสลิมมากที่สุดในโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ค่อนข้าง
ครับผม
มีความเคร่งครัดแล้วก็ในเรื่องของศาสนามุสลิมพอสมควรศาสนาอิสลามพอสมควรนะเพราะฉะนั้นมีชาวไทยมุสลิมไปศึกษาที่นั่นเยอะโดยเฉพาะในรัฐอุตตรประเทศนะฮะ
ครับ ครับ อืม
ซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางสถานทูต ก็เล็งเห็นถึงความสำคัญแล้วก็พยายามส่งเสริมมาตลอดนะครับ
ครับ เรียกว่าอยู่ในความแตกต่าง
ใช่
ของทั้งศาสนาด้วยในวัฒนธรรมด้วยเพราะประเทศอินเดียอย่างที่ว่านะเมืองใหญ่
ใช่ครับผม ครับผม
นะครับประชากรพันกว่าล้านคนมีศาสนามากมายซึ่งกระทั่งฮินดูซึ่งเป็นเขาเรียกอะไรแทบจะทั้งประเทศ 80%เขาก็ยังมีมุสลิมอยู่ได้มีพุทธอยู่ได้มีคริสต์อยู่ได้
ใช่ ใช่ครับ
อยู่อย่างไม่มีปัญหากันด้วย
ใช่ครับ
ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง
ครับ
นะครับสำหรับคนที่จะไปเรียน
ครับ
นอกจากนี้เรื่องของนักเรียนไทยแล้วเนี่ยชีวิตคนไทยในด้านอื่นๆนี่เขาทำอะไรกันฮะ
ก็ คนไทยจะว่าไปแล้วคนไทยที่ไปอยู่ใช้ชีวิต ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการนอกจากไปเรียนศึกษาแล้วจะมีกลุ่มที่ไปทำงานนะเพราะว่าอินเดียที่ทราบกันอยู่ก็คือตอนนี้เป็นเศรษฐกิจที่กำลังเจริญรุ่งเรืองนะฮะเพราะฉะนั้นมีโอกาสทางธุรกิจค่อนข้างเยอะ
ครับ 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 ครับ
ในขณะในเพราะฉะนั้นก็คือธุรกิจไทยเนี่ยในหลายๆหลายๆภาคส่วนเนี่ยก็เริ่มจะเห็นโอกาสตรงนี้แล้วก็เริ่มเข้ามา
อือฮึ ครับ อืม
ไปแล้วนะฮะมีบริษัทใหญ่ๆของไทยหลายๆหลายๆแห่งที่เข้ามาลงทุนแล้วก็
ครับ ครับ
มาตั้งโรงงานแล้วก็มาผลิตเลยหรือว่ามารับให้บริการ
ครับ
รัฐบาลอินเดียในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ๆเช่นสร้างเขื่อนสร้างถนนเนี่ยก็มีบริษัทไทย
อือฮึ
ใหญ่ๆมาทำแล้วเช่นกันเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการส่งนักธุรกิจ
ครับ
ลูกจ้างหรือคนงานของบริษัทเนี่ยเข้าออกมาตลอดนะครับผม
ครับ
แล้วทีนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกแก่พี่น้องประชาชนนะฮะที่
ครับบอกเลยครับ
อยากจะให้ทราบเอาไว้ก็คืออินเดียเป็นประเทศที่มีโอกาสค่อนข้างเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านธุรกิจหรือทางด้านการศึกษาเองแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ก็อยากจะให้ผู้ที่สนใจจะเข้ามาทำงานหรือมาเรียนในประเทศนี้ได้ศึกษาให้ดีก่อนนะฮะว่า
ครับ
สิ่งต่างๆสิ่งที่ควรจะต้องระวังมีอะไรบ้างนะเพราะว่าอินเดียเองเขามีความค่อนข้างเข้มงวดในเรื่องกฎระเบียบ
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็มีทั้งในส่วนที่เราจะต้องศึกษาว่าก่อนจะมาได้เนี่ยมันต้องทำอะไรนะต้องทำให้ถูกต้องเพราะว่าและเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยต้องทำอะไรต้องทำให้ถูกต้องเพราะว่าสถานทูตเราเองหรือสถานกงสุลเราทั้ง3แห่งก็ได้รับการร้องเรียนว่ามีปัญหาเยอะเนื่องจากการที่คนไทยเข้ามาโดยไม่ได้ศึกษากฎระเบียบของอินเดียไว้ก่อน
ครับ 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 ครับและนั่นก็คือข้อเตือนภัยดีๆนะครับแล้วก็ยังเป็นแหล่งโอกาสของคนไทยอยู่อินเดียนะครับวันนี้ขอบคุณคุณประพันธ์อย่างมากครับ
นะครับ ครับผม
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ7-Eleven
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับท่านผู้ชมครับปฏิทินแรกนะครับไปที่ประเทศอังกฤษนะครับ คุณอิ่มบุญรณยุทธและคุณอำนวยโภคานันท์นะครับเจ้าที่ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนและเจ้าของร้านอาหารหน่วยไทยบิสโตรนะครับจัดพิธีอุปสมบท คุณอารักษ์โภคานันท์บุตรชายนะครับที่วัดพุทธประทีปวิมเบิลดันลอนดอนนะครับมีผู้ไปร่วมพิธีอย่างมากมายครับ แล้วก็ประเทศที่2นะครับไปที่ประเทศออสเตรียนะครับนางโสภิดาเขานะครับประธานสมาคมเพื่อนไทยในออสเตรียนะครับเป็นประธานจัดงาน กาลาดินเนอร์และเพลินไทยชาริตี้ไทย 2012 นะครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษานะครับมีการแสดงสุดยอดแฟชั่นโชว์ผ้าไทยนะครับในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ครับเวลา 18:30 น.เป็นต้นไปที่โรงแรมเรดิสันบลูกรุงเวียนนานะครับ ท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระจะให้ทางรายการนำเสนอนะครับส่งมาได้ที่ thaioc1@gmail.com นะครับพร้อมรับชมรายการย้อนหลังได้ทางช่อง ทาง YouTube นะครับพิมพ์ว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีนะครับและเราชมได้ทางช่องทางหนึ่งคือช่องทาง Bangkok TV ในเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีนะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน